รู้เคล็ดลับ 5 ข้อนี้พลิกชีวิต วันนี้โอป้าจะแบ่งปันในสิ่งที่โอป้าสร้างชีวิตมา แล้วสามารถประสบความสำเร็จในออนไลน์ได้นะครับโอป้าก็มีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้นนะมีอิสรภาพทางเวลามากขึ้น เคล็ดลับข้อแรกครับโอป้าเป็นคนที่กล้าคิดนะครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นโอป้าลาออกจากงานประจำทั้งที่มีเงินติดลบครับแน่นอนครับตอนนั้นมีติดลบเรื่องเกี่ยวกับบัตรเครดิตเยอะมากเลยครับแล้วก็เงินดอกต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือวันนั้นเรากล้าคิดครับว่าออนไลน์จะเปลี่ยนชีวิตเรา คือวันนั้นหลังชนฝาแล้วนะครับจะไปยิง ad ก็ไม่มีเงินยิง ad สู้เขาหรอกในการขายออนไลน์ จึงเชื่อเลยครับว่าถ้าฉันเนี่ยไลฟ์สดและสร้างตัวตน ฉันจะสามารถพลิกชีวิตฉันได้ นั่นคือสิ่งที่โอป้ากล้าคิดครับ ความคิดเหล่านี้มันไม่เสียหลายจริงไหมครับ คิดไปเถอะนะครับไม่มีเสียหลาย แล้วก็ตอนที่คุณคิดน่ะย้ำนิดนึง มันจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณนะครับก็จะมองว่าคุณเป็นตัวตลกคุณรู้ไหมครับตอนที่โอป้าอยู่ในงานประจำแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมาสร้างตัวตน ก็มีลูกค้าแซวนะมีเพื่อนเพื่อนเนี่ยแซวกันหมดเลยครับว่าเฮ้ยแกเนี่ยเต้นกินรำกินแกออกมาพูดอะไรของแกไร้สาระแกเรียนจบราชภัฏเหรอถึงออกมาสอนในแกเรียนจบครูเหรอแน่นอนครับก็มีคนแบบไม่เห็นด้วยเยอะแยะครับแล้วก็ไม่มีใครกดไลค์กดเม้นต์กดแชร์แต่เชื่อนะครับกล้าคิด เพราะว่าถ้าเกิดว่าโอป้าไม่กล้าคิดวันนั้น ก็จะไม่มีโอป้าอีสานในวันนี้ครับผ่านมา 3 ปีแล้วครับที่โอป้าไม่ได้ทำงานประจำแล้วสามารถปลดหนี้ให้ที่บ้านได้ สามารถซื้อที่ดินด้วยเงินสดได้นะครับและปีนี้เรากำลังจะสร้างบ้านด้วยเงินสดแล้วด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือคุณกล้าคิด และสิ่งที่2ครับคุณจะต้องเป็นคนที่ลงมือทำทันที พร้อมกับพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ โดยไร้อีโก้คำว่าไร้อีโก้คืออะไร คุณเคยเป็นไหมครับที่รู้ว่าฉันรู้แล้ว ฉันไม่ต้องฟังหรอกคลิปแบบนี้ ฉันรู้แล้วฉันไม่ต้องฟังหรอกเนื้อหาแบบนี้ คุณคิดว่าคุณเก่งแล้วรู้แล้ว คุณจะเป็นน้ำเต็มแก้วครับ สิ่งสำคัญในวงการธุรกิจไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ คุณอ่อนน้อมถ่อมตนครับ คุณรู้สึกว่าคุณเติมได้ตลอดเวลา คุณทำมันไปด้วย คุณเรียนรู้มันไปด้วย แบบนี้คุณจะเก่ง เพราะว่าคุณจะเป็นคนที่เชื่อมโยงเก่งมากๆ เวลาที่คุณได้รับความรู้อะไร โอเค ดาวน์โหลดอัดคลิปบอกเพื่อนเลย ไลฟ์สดแบ่งปันเพื่อนๆเลยนะครับ คุณจะเป็นคนเก่งมากเลย คุณจะเชื่อมโยงเก่งมาก และข้อที่3ครับ คุณเลิกโทษคนอื่นได้แล้ว แล้วก็เลิกโทษตัวเองได้แล้วครับ แต่ให้คุณโฟกัสที่ความรับผิดชอบว่า โอเค เมื่อก่อนเราอาจจะล้มเหลวด้านการเงิน โอเค เราอาจจะล้มเหลวเรื่องความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้เรารับผิดชอบอะไรได้บ้างกับตัวเอง เรารับผิดชอบที่จะก้าวหน้าได้ครับ อย่าไปโฟกัสสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ แต่จงโฟกัสสิ่งที่คุณควบคุมได้ก็คือการรับผิดชอบเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของคุณตื่นเช้ามาสวดมนต์นั่งสมาธิขอบคุณ แล้วก็อัดคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สดในแบบที่คุณต้องการ หรืออาจจะมีเรียนคอร์สออนไลน์สำหรับบางท่านนะครับ และข้อต่อมาครับ คุณไม่เสพสื่อที่เป็นลบเลย คือไม่มีอะไรรบกวนคุณเลยนะ คือเราไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านนะครับ เรายุ่งแต่เรื่องตัวเอง ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องยุ่ง คุณจะยุ่งในวงการที่เกี่ยวกับคุณเท่านั้น เช่น คุณเป็นครูที่สอนธุรกิจ โอเค คุณอาจจะเรียนรู้เกี่ยวกับข่าวธุรกิจนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อให้คุณมีความรู้เข้ามาหรืออ่านหนังสือที่มันเกี่ยวกับด้านธุรกิจการตลาด อะไรล่ะที่เป็นสื่อที่เอื้อต่อคุณ ไม่ใช่มานั่งดูข่าวคนฆ่ากันตายรถชนกันตายนะครับ แบบนี้จิตตกเครียดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจำเป็นต้องเสพเสพเพื่อให้รู้ข่าวสารบ้านเมืองหรือการอัปเดต แต่สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องไปคลุกอยู่กับมันก็คือไอ้เจ้าความรู้ คุณรู้ไหมครับว่าโอป้าเนี่ยใช้เวลาในการอ่านหนังสือเรียนคอร์สออนไลน์เข้าสัมมนาเยอะมากๆ ต้องเรียกได้ว่านอนน้อยมากครับ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยภาษาอีสานก็จะเรียกว่าตาหลูบนะ ภาษากลางไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ คือแบบมันคนมันนอนไม่อิ่มอะพี่ตามันเป็นหมีแพนด้าไปหมดเลยนะ ตาแบบแทบจะลืมไม่ขึ้นแต่ก็ต้องนั่งเรียนบางครั้งเนี่ยนั่งเรียนตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึง6 ทุ่มนะครับแบบโอ้โหหนักมากๆ แล้วเป็นการเรียนสดด้วยนะครับที่แบบอยู่ในห้องสัมมนา และส่วนใหญ่ครับชีวิตของเราเนี่ยมันอยู่ในสัมมนาเนี่ยมาเยอะมากครับบอกเลยว่าการสร้างชีวิตของโอป้านะครับ 95%อยู่ในห้องสัมมนาครับ อีก 5%เป็นเพียงคอร์สออนไลน์ ซึ่งแน่นอนครับตอนนั้นยังไม่มีโควิดก็เลยสะดวกใช่ไหมครับ และแน่นอนครับสิ่งต่อมาก็คือคุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเอาอะไรกันแน่กับชีวิต มันคุ้มค่าหรือเปล่าในสิ่งที่คุณตัดสินใจจะลงมือทำโอป้ามองว่าตอนนั้นเนี่ย ถ้าเราออกจากงานประจำเนี่ยถ้าเป็นคนทั่วไปจะคิดว่าอยู่รอดไหมแต่สำหรับโอป้าครับในเมื่อเราทำยอดขาย100 ล้านให้องค์กรได้ ในเมื่อเราบริหารคนและมีประสบการณ์มาตั้งแบบโห17 ปีทำอะไรจะทำให้กับตัวเองไม่ได้ล่ะที่จะร่ำรวย พอคิดอย่างนั้นแล้วก็ตัดสินใจเลยครับว่าฉันจะกางปีกในแบบของฉัน ฉันไม่ได้กางปีกในฐานะชื่อบริษัทไหนหรือหจกไหนหรืออะไรยังไง แต่ฉันกางปีกในฐานะธุรกิจของฉัน แน่นอนครับ มันคือความเป็นเจ้าของธุรกิจที่คุณจะต้องมี เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นี่เป็นเคล็ดลับความสำเร็จที่แบ่งปันนะครับ เดี๋ยววันหลังมาแบ่งปันให้อีก ใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ลองไปทำตามได้เลยนะครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีประโยชน์โอไปสารมาสกุล nlp สวัสดีครับ